เอาดิมาจะโดนไหมจะโดนไหมจะโดนไหมดูสิดูสิดูสิเอ้ยโดนเฉย สวัสดีจ้า วันนี้เรามาลองเล่นโหมดใหม่กันดีกว่า เราก็ดูรายละเอียดมาบ้างแล้วคร่าวๆ แต่ก็น่าจะเล่นได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
พวกเราไปหยุมหัวมันกัน
มาตีละสู เราจะมาปาบอลแบบคมๆกัน ดูสิเราจะจัดการได้กี่คน หรือกูนี่แหละจะโดนคนอื่นเขาจัดการเอากระโดดก่อน เอาเอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยกระตุกว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเอาเดี๋ยวบอลนี้เรารับก่อน เฮ้ยมา มึงโดน มึงโดนใคร อีกคนนี้ก่อน เอ้ยกระตุกกระตุกแยะ เฮ้ยเกมอะไรวะ แต่เมื่อกี้ก็ได้อยู่ทีนึง โอเค เพื่อนๆ ทุกคนถ้าเกมกระตุกก็อย่าว่ากันนะ อ่ะเล็งเล็งเอ้าเฮ้ยปุ่มมันใกล้กันว่ะนิ้วกูไปกดโดนรับบอลเฉยเลย เล็งเล็งคนนี้ดูซิจะโดนหรือเปล่า เอาเด้งออกมา มันเล็งกูว่ะ เอากูรับได้ มาดิ มาดิ นี่เอาไปนี่ไง เล่นครั้งแรก กดผิดกดถูกก็อย่าว่ากันเด้อเพื่อน ปุ่มมันใกล้กันจัด นี่ไง โดนกูชนไปไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาดิ เฮ้ย เอาไงดิ มาดิ มาดิ บอลอยู่ที่กูแล้วเสร็จกูแน่ เอ้า กูจะปาบอล <laughs> กูไปกดโดนส่งบอลให้เพื่อนเฉย <laughs> กูว่ากูนี่แหละเริ่มมั่วแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะ เอาบอลนี้สิ มา กูต้องได้สักคนละ กูต้องได้สักคนอ่ะเลงเลงเลงกูเลยชอบเลงจริงๆ ดูสิได้สักคนดิ เออ นี่ไง ได้แล้ว ฮ่าฮ่าเอ้า กูจะกดรับบอลแต่บอลไปทางนู้น เอ้ยเอ้ยเอามันโดนกูแน่ โดนกูแน่ เออ เราเจ็บไปหนึ่งแล้วว่าโดนอีกทีคือกูตาย ไหนเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เลงดิ คนไหน คนไหนกูเลง กูชอบเลง นี่ เออ เอาโดนนักบวชหญิงเฉย ฮ่า ทีมเราได้3แต้มแล้ว ฮ่าฮ่าเอ้า ชนมา ชนกลับไม่โกงค่ะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวขอวิ่งไปหาบอลก่อน อ่ะ เดี๋ยวเอาบอลตรงนี้ละกัน ไหนจะได้อีกไหมคะ คนไหน อ่ะดูคนนี้ละกัน นี่ เออ โดนไปหนึ่ง อ่ะ อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง อันนี้นี่ เลง เอ้ย เอากระตุก เอ้ย โดนไป2พุ่งเก็บบอลต่อเนื่อง โอ้ยมันว่ะ เลงอีกดิ เอาดิ นี่ไง ฮ่า ออกไปดิ เออ เอา กูตาย เอ้า มันตายด้วย เอ้ย เพื่อนเยี่ยมมาก ฉันยังไม่ตาย เกิดใหม่อีกครั้ง นี่ กระโดดเหาะแบบหล่อเท่ อย่ามาแย่งบอลของฉัน เฮ้ย เดี๋ยวหลบก่อน หลบก่อนเลยโดน โดน เฮ้ย เดี๋ยวไปหาเก็บบอลก่อน เก็บบอลก่อน เจอบอลละ มา มา มาเลย ดูสิ คนไหนจะโดน เฮ้ย เล็งเลย นี่กูชอบเล็ง เอ้ย เอ้ย นี่ โดนไหม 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 เอากระตุก เฮ้ย โอเค ยังโดนอยู่ เอ้า กูกดผิดอีกแล้ว ปุ่มแม่งใกล้กันจริงๆเลย เฮ้ย นี่บอลฉัน นี่ อย่ามาแย่งนะ ฉันจองแล้ว มา เอ้ย โดนเลย เฮ้ย ยังไง ยังไง เอาปะล่ะ มาติล่ะ มาดิ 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 เอ้ย ฉันรับได้ค่ะ มึงโดน มึงโดน เอ้ย เออกูนี่แหละที่โดนเองเมื่อกี้โดนมุมไม้เต็มๆมาเอาใหม่เอาใหม่นี่เอ้ยโดนอยู่ได้เลยเฮ้ย เอาบ้าล่ะเอาบ้าล่ะมาดิมาดิเล็งเล็งเอ้าอุ้ยชนฉันเหรอจะชนกลับไม่โกงค่ะ เดี๋ยวเก็บบอลก่อนเก็บบอลก่อนเฮ้ยใครไวใครได้ นี่ไหนโดนเต็มเต็ม เดี๋ยวไปจัดการต่อเฮ้ยเราได้11คะแนนแล้วเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนเจอใครคือกูหวดหมดอะตอนนี้เอ้ยมาเลยมาเลยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอเคเล็งก่อนนะจะโดนไหมอะโดนไหมโดนไหมอุ้ยไม่โดนนะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ไปเก็บบอลก่อน เฮ้ยกูหวังว่ากูจะไม่โดนนะ มาเลยมาเลย โอ้ยเพื่อนเก็บไปแล้วโอเคอันนี้กูเล็งใครเนี่ยกูเล็งใครกูเล็งใครเออข้างหน้าแล้วกันนี่โดนแล้ว มันว่ะมันว่ะเอาจริงโหมดนี้มันนะสนุกนะ เฮ้ยใครจะเป็นรายต่อไปมาเลยเอ้ยโดดมาข้างหน้าอย่างนี้นี่ก็โดนไปเลยสิคะ ทีมเรา13-5แล้วว่ะโอ้ยเก่งจริงๆเลยเอ้าพุ่งไม่โดนเฮ้ยเหมือนจะมาข้างหลังว่ะอุ้ยรับทันไหมเอ้า แล้วกูไปหันหลังรับมันจะรับได้ยังไงแล้วโอ้ยเหมือนจริงๆเอาใหม่ บอลก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน จงมองไม่เห็นฉันจงมองไม่เห็นฉันพุ่งชนเลยค่ะ ปามาเลยสิคะปามาเลยเออไม่โดนเอามึงปาใครนะมันมีใครซะที่ไหนละทั้งนั้นนะมึงโดนกูนี่แหละมาเล็งเลยค่ะเล็งเลยค่ะกูจะโดนใครบ้างไหมเนี่ยเล็งเลยทำไมไม่เห็นมีใครให้กูเล็งเอาเล็งไปจะไกลเลยกูโดนไหมเอ้ยโดนอยู่ พุ่งหนีก่อนเฮ้ยเหมือนจะโดนว่ะเหมือนจะโดนว่ะเออ กูกดรับบอลไม่ทันเอาสิเอาสิเอาสิไอ้นี่ไง เอาอีกดิเอาอีกดิมาจะโดนไหมจะโดนไหมจะโดนไหมดูสิดูสิดูสิเอ้ยโดนเฉย18-7แล้วทีมเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยเอ้ากูกดผิดอีกแล้ว แม่งปุ่มมันใกล้กันชิบหายเลยมา ขออีกสักคนมาจะโดนหรือเปล่าเล็งเลยกูนี่ชอบเล็งจริงเลยเอ้ยโดนอยู่ เดี๋ยวไปเก็บบอลก่อนปุ้งจนเลยเอ้ยไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวเอาคนนี้แหละไหนเล็งแล้วเอ้ยเอา กูปาใครวะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่มานี่เลยนี่บอลของฉันค่ะนี่เลยโดนไหมโดนอยู่เอากูตายเอง ห้าวไม่ดูเลือดตัวเองก็เป็นแบบนี้แหละเกิดใหม่อีกครั้งค่ะ ดูซิจะเก็บใครได้อีกไหมโอ้ย19-10แล้วอ้าวหมดเวลาพอดีเฮ้ยเราชนะ20-10เล่นครั้งแรกมึนๆงงๆขออภัยด้วยนะทุกคน